กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเที่ยวกับธรณ์ครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะฮะอย่าลืม ทุกวันเสาร์และอาทิตย์บ่าย2นะครับวันเสาร์จะเป็นศาสตร์พยากรณ์นะฮะเราย้ายเวลาไปอยู่วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์บ่าย2รายการเที่ยวกับธรณ์ก็เลื่อนขึ้นมาเร็วนะฮะก็ติดตามกันได้จำง่ายๆเสาร์อาทิตย์บ่าย2ทางช่อง News One แห่งนี้นะครับเจอกัน เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสวิตคราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ธรพาไปฝรั่งเศสนะฮะวันนี้อยู่ที่กันที่สวิตไปดูภาพกันต่อฮะ
ไหนอะห้องพักหรูๆอะ
นี่อันนี้เราพักกันที่นี่ฮะ
นี่ไงภาษาเยอรมัน
อ๋อ
ชวาสฮอฟ
ไม่มีใครอ่านได้หรอกผมเองผมเคยนอนโรงแรมโรงเยอรมันแล้วผมโวยวาย
เฉพาะเสื้อหอบ
ผมก็
ทุกครั้งผม
ดูก็โอเคหอบอะไรเนี่ยแหละฮะก็เข้าไป
อืม
พอละเอาให้มีหอบก็พอแล้ว
นะฮะ
อย่างนี้มันต้องหรูหราอย่างนี้แหละ พื้นเป็นโมเสกก็ไปเนี่ย
ผมเป็นโมเสสเหรอเนี่ย
ใช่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 
โมเสกโมเสกนี่ไม่ใช่พรมเล็กดูก็รู้แล้ว
อืม
ไม่ได้ก็ธรรมดาฮะผมก็พักแบบนี้ตลอด
ก็หัดถ่ายรูปมาใช้ในรายการบางที่
ก็ไม่รู้มันแต่ลิฟต์ที่นี่เจ๋งดีฮะเป็นลิฟต์ที่ต้องเปิดประตู
เป็นยังเป็นเหล็ก
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ลิฟต์โบราณนะ
ยืด
เป็น
โบราณโบราณ
อืม
โบราณตึกอย่างนี้อ่ะต่อ
นี่
อะไรอ่ะ
อันนี้ภาพของโรงแรมในตอนกลางคืนที่เขาทำเป็นป้ายโฆษณา
แล้วเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
มันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ถ้าต้องเป็นช่วงเทศกาลที่เขามีอะไรกันนะ
อ๋อเหรอ ใช่
อ๋อ
สีเขาจะสวยแบบเนี้ย
อืม
เพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยพอไปดูจริงๆมันตื้อ
ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลมันก็จะมืดสิฮะ
ๆเอาต่อ หน้าโรงแรมหน้าโรงแรม
นี่ วิวจากหน้าโรงแรมนะฮะนั่งชิล
อืม
ดูอะไรวะ
ๆดูรถดูเรืออันนี้นั่ง
โทษทีพูด
กระเช้า
รถราง
เอารถราง
แล้วดังขึ้นเขา
ขึ้นเขาจะเห็นว่าบ้านมันจะเอียงเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่เอียงตามสันเขา
เขาเรียกว่าพังซีโอน
อืม อืมนี่เป็นไง
คือตอนแรกเราก็งงว่าตกลงเป็นเพราะว่า
เออบ้านมันเอียงวะ <laughs> เออ
เส้นที่เราวิ่งเนี่ยมันเอียงเราก็เลยเห็นบ้านเอียงหรือว่าบ้านมันเอียง
อ่า เออ
อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่บนสันเขาพังซีโอนนะฮะ
อืม
P ถ้าเกิดอ่านภาษาอังกฤษจะอ่านคำว่า pension แต่จริงๆเนี่ย
อ๋อ
PENSION เนี่ยที่เขาติดไว้หน้าบ้าน
pension เนี่ยนะ
นั่นเขาอ่านต้องอ่านว่าพังซีโอน
อ๋อเหรอ
อืม
เป็นภาษาเยอรมันเป็นว่าที่พักแล้วเกสต์เฮาส์บ้านพักแบบสวิสนะฮะจะเป็นสามเหลี่ยมหลังคายาวๆจนเกือบถึงพื้น
อ่า
แล้วก็จะมีชั้นๆแล้วก็จะมีห้องห้องห้องไม่ได้นอนสิท่าต่อ
ไม่ฮะก็บอกว่านอนโรงแรมไงฮะ
มันต้องนอนอย่างนั้นมันถึงมัน
อันนี้เป็นวิวตรงเขาเวกกี้ นะก็อยู่ในลูเซิร์นแหละฮะ
ใช่ขึ้นมาใกล้ๆ
อืม
นะฮะก็
ก็สวยดีนะ
สิ่ง ประเด็นก็คือที่อาจารย์มาไปก็เพราะจะไปตรงนี้แหละ เนื่องจากว่า16ปีที่แล้วอาจารย์ก็พา ภรรยาไปคุณหมอนะ
อืม
ก็ ย้อนรอยอีกรอบหนึ่ง
โอ้ดีจังแต่พาคนไปมาเป็นฝูง
เนี่ยมุมนี้
อืม
น่ารักนะฮะมุมนี้
นะฮะสวยสวย
นะเป็นมุมที่สวย
สวยดีฮะ
มองเห็นแต่
ก็บอกแล้วฮะว่ามันเป็นบรรยากาศโรแมนติกนะฮะ
ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่งจะแต่งงานแล้วจะไปฮันนีมูนตามรอยอาจารย์หมาก็
ก็ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป ลูเซิร์นเป็นเมืองไปง่ายฮะไม่ต้องอะไรฮะนั่งบินมาลงซูริกพอลงซูริกเสร็จ
แล้วก็นั่งรถเข้ามาอีกไม่ถึงชั่วโมง
แป๊บเดียวเองลูเซิร์นนั่งรถไฟก็ได้ฮะคุณผู้ชมนั่งรถไฟง่ายๆลูซูริกลูเซิร์นมีรถไฟอยู่แล้วสนามบินซูริกก็มีรถไฟแล้ว
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแวะไปทานอาหารก็เก็บภาพสวยๆมาให้ดูนะฮะทั้งดอกไม้ภูเขาก็อย่างที่บอก
เออ
เราไปกันอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ10
อืม
เออ
องศา9ถึง10 องศา
โอ้ย
ฝนตกปรอยๆตลอด
ฝนตกไม่ว่าขออุณหภูมิ
อืม ให้มันเย็นได้
โอ้โห แบบ ก็ จากกรุงเทพไปเนี่ย
<laughs> อืม
มัน40อะฮะ
ใช่
ก็ต่ำกว่ากันแค่4 เท่าเอง
<laughs> มันฟินมากฮะมันฟินจริงๆนะฮะ นี่
อะไรอันนี้ไม่ได้ไปเสียใจด้วย
อนุสาวรีย์ เขาชื่ออะไรอ่ะ ผู้ก่อตั้งจะว่าเรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งสวิสก็ว่าได้
ไม่หรอกผมไม่ได้มีความโสด
เดี๋ยวผมหาชื่อก่อนผมลืมชื่อ
ต่อฮะต่อเดี๋ยวให้คุณเมย์
เดี๋ยวค่อยกลับมาดู
โอ้ทุ่งหญ้าสวย
อ๋ออันนี้
เออเงี้
อืม
อินเทอร์ลาเคน
ยอันเนี้ย
เออ
อ๋อนี่ไปอินเตอร์ลาเคนแล้ว
ไปอินเทอร์ลาเคนมาด้วย
มีคาสิโนสนุกสิท่า
คาสิโนมีหลายที่ฮะ
ในอินเตอร์ลาเคนก็มีนี่
มี
แล้วร้าน นาฬิกาอยู่ป่ะ
มีลูกศิษย์ที่ขายนาฬิกาอยู่ที่อินเทอร์ลาเคนด้วย
อ๋อเหรอเอ้ยอย่างนั้นยิ่งสบายใหญ่คนไทยไปกันหมดนะฮะเพราะว่าคนไทยและคาสิโนที่ผมพูดถึงนี่ไม่ใช่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไป
อ่าฮะ
หมกมุ่นการพนันนะฮะเพียงแต่ว่าหน้าคาสิโนเนี่ยมีสวนดอกไม้แล้วก็มีนาฬิกาที่สวนดอกยังอยู่ป่ะ
อ๋อ
ที่มันทำดอกไม้เป็นรูปนาฬิกา
มี
พี่เล็กมาอ๋อเออแต่พี่เล็กก็ไปกับผมอ่ะ
ไปไปไป
อันนี้โรงแรมเนี่ยที่เราอยู่มีนอนนี่ป่ะ ไม่ได้นอนใช่ไหม
ผมไม่ได้พักที่อินเทอร์ลาเคนก็พักที่
นี่เนี่ยโรงแรมเนี่ยเมืองที่เป็นประวัติศาสตร์
อ๋อ พักอินเทอร์ลาเคนคราวที่แล้วพักไอโรงแรมวิกตอเรีย
อ๋อท
ที่อยู่ตรงหน้า
ี่อยู่สุตึกสวยๆใช่ไหมวิกตอเรียเป็นโรงแรมที่
ใช่
รัตนาวดีรู้จักป่ะ
หนัง
ใช่
เออ
รัตนาวดีเนี่ยพูดถึงเพราะจริงๆแล้วตอนที่พระองค์
อืม
วิภาวดีไปฮันนีมูนกับมาท่านปิยะรังสิตครั้งแรกเนี่ย
อืม อืม
ท่านไปนอนโรงแรมนี้ผมยังรู้ห้องเลยห้องไหนผมตะเอ้ย
อ่า อ่า สวยจริงสวยจริงสวยจริง
สวยจริงโรงแรมนี้แต่เรานอนเอ็กซ์ต้า ผมมีเล็กนอนเอ็กซ์ต้า โรงแรมนี้ที่พี่เล็กขน
หมดแล้วฮะ
นูเทลล่า
นูเทลล่ากลับมา40 อัน แล้วมาฝากไง
<laughs>
ทำแซนด์วิชกันที่โรงแรมเนี่ยตอนหลังพอกลับไปอีกทีเขามีป้ายติดเลยกรุณากินอาหารเช้าใน
ห้ามนำออกใช่ไหม
อะไรประมาณอย่างนั้นเป็นภาษาไทยนะ
อืม
เป็นภาษาไทยด้วยอาจารย์
ใช่เป็นภาษาไทยด้วย
ไปเลื่อนไป
แต่แฮมอร่อย <chuckles>
<laughs> ถึงขั้นทำแซนด์วิชกลับมาไม่อร่อยก็ว่านี่ไงใช่ไหม
อันนี้ก็อยู่ในอินเทอร์ลาเคนอันนี้เป็นโรงแรมฮะลูกโรงแรมของคนไทยของลูกศิษย์ที่อาจารย์ไปตรวจ
ไม่ใช่เนี่ยนี่ อ๋อ
อ๋อ
โอ้อันนี้ของเธอ
ให้นะ ใครจะไปก็
แฟน รายการก็ติดต่อผ่านคุณเมย์ได้
ไปได้เลยพักได้เลยนะฮะอยู่ในอินเทอร์ลาเคนนั่นแหละ
แต่เสียตังค์นะฮะ
ติดต่างก็เขาก็มีลดพิเศษให้นะฮะบอกว่าดูรายการคุณเมย์มาลูกศิษย์อาจารย์มาเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวบอกว่าลูกศิษย์อาจารย์หมาอะไรเงี้ย
น่าพักน่าพัก
ไปพี่นะ ไป
น้องบอยผมส่งรูปเพิ่มนะเผื่อจะดึงมาได้ใช้ได้อีกนะ
น้องบอยนี่ไม่ใช่คุณผู้ฟังนะฮะน้องบอยคือโปรดิวเซอร์เรา
น้องบอยคือโปรดิวเซอร์ที่อยู่กับเรามานานนี่วิวหน้าโรงแรมเมื่อสักครู่นี้หน้าที่พักเมื่อสักครู่
ห้องพัก อืม
ขยับอีกหน่อยฮะ
สวยนะมองไปที่ไหนวะเนี่ยอ๋อทะเลอินเตอร์ลาเกนแปลว่า Interlake Interlake ก็คือมีทะเลสาบสองอันแล้วเมืองนี้จะไปอยู่บน
อ๋อ กลางๆเลยอาจารย์
พี่เล็กก็ไปกับผม
สิบ
พี่เล็กไม่รู้อะไรเลยวะ
สิบ 10 ปีแล้วอาจารย์
กี่ปีกับผมก็ไปกับพี่เล็กครั้งสุดท้ายครั้งนั้นนะผมจำ <laughs> ไปเป็นทะเลสาบสองอันมาต่อกันไอ้นี่อยู่บนไอ้ ช่องแคบๆนะฮะเขาเรียกอะไรวะสันที่เชื่อมระหว่างทะเลสาบสถานีรถไฟจะอยู่ข้างนอกห่างไปนิดนึงแล้วก็จะมีเมืองที่ห่างออกมาหน่อยนึงแต่จะเป็นจุดที่ขึ้นจุงเฟรา
อืม อ๋อใช่จำได้แล้ว
ขยับรูปไปอีกหน่อยฮะเป็นบรรยากาศนี่ฮะ
สวยนะ
นี่อยู่บริเวณบรรยากาศของหน้าโรงแรมเมื่อสักครู่นี้
ไอ้นี่อยู่ในเมืองเลยหรือเปล่า
ในเมืองอินเทอร์ลาเคนเลย
ในเมืองอินเตอร์ลาเคนเลยใช่ไหมสมัยเรายังไม่เปิด
ใช่ แต่โรงแรมนี้โรงแรมเก่านะฮะ
ก็คงไปซื้อมา
เขาก็ซื้อกิจการมาทำต่อ
แต่ก็ดีนะฮะจะได้ไปนอนได้
นะฮะ ก็ไม่แพงฮะคืนนึงก็ปกติมันเท่าไหร่นะ
ผมจะไปรู้เหรอ
ผม ปกติพักแต่โรงแรมพวกนั้นไง
อ๋อเหรอ โอเค
ก็ไม่แพงฮะถ้าแบบ พักโรงแรมราคาย่อมเยาก็แนะนำที่นี่เลยนะฮะของคนไทยเลยนะเจ้าของเป็นคนไทย นะฮะ
ชื่อคุณสุธี
ไม่ใช่
<chuckles> สุดทีหน่อยจ้ะ <laughs>
ไปอีกฮะไปอีกให้ดูหลายๆมุม นี่อันนี้นั่งอยู่หน้าโรงแรมนะฮะมองไปก็จะเป็นเมือง
ชิลดีเหมือนกัน
ชิลชิลชิล
ไอ้เมืองโรงแรมที่ คุณผู้ชมถ้าเกิดไปจุงเฟราก็นอนได้เนี่ย
ก็พักที่นี่ได้พักที่นี่ได้
สบายเลยเพราะว่าอินเตอร์ลาเกนเป็นเมืองขึ้นจุงเฟราอยู่แล้ว
ขยับไปเห็นไหมฮะ
เห็นอะไรวะ เอาดูเข้าไปเอา
นี่เป็นระเบียงร้านอาหาร
อันนี้เป็นร้านขายนาฬิกาของลูกศิษย์
โอ้
นะฮะเขามีร้านอยู่หลายร้าน
แล้วไม่สอยอ่ะ
ฮะ คือเขามีอยู่หลายร้านแล้วก็เขาเชิญอาจารย์ไปตรวจเนี่ยขอให้อาจารย์ไปช่วยตรวจนะฮะ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ จะบอกว่า ไม่ได้ขายนาฬิกาเป็นหลักแต่ขายพวกเครื่องประดับ
อืม
แต่ว่าทำกำไรได้ดีมาก
อืม
ทำนองนั้นเพราะว่านาฬิกามันก็มีต้นทุนสูงใช่ไหมฮะกว่าจะขายได้แต่ละเรือนแต่ว่าเครื่องประดับเนี่ยมันก็เ
อืม
ต้นทุนต่ำมาเข้าใจฮะ
ขาเรียกอะไร ต้นทุนต่ำทำนอง
อืม
คุณผู้ชมคงเข้าใจฮะเพราะว่าเครื่องประดับมันอยู่ที่ต้นทุนมันต่ำกว่าอยู่แล้วเอาหิ
นั้น อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็เน้นดีไซน์
นไข่ผมไม่ขายเข้ามา
เอามานี่เอามานี่
เอาหินไข่ไม่ได้เดี๋ยวดาวด่า
เนี่ยฮะ หมดแล้วเหรอฮะ
จบแล้ว
จริงๆเดี๋ยวยังมีเดี๋ยวมีรูปอันนี้ให้จะอวดอาจารย์ให้ดูเดี๋ยวถ้ารูปพร้อมก็เอาขึ้นมาแล้วกัน
ไม่เป็นไรเอากลับมาที่บอกโดหรอเดี๋ยวจะแข่งบอลแล้ว
เดี๋ยวดิมันอีกเหลืออีกสองรูป เดี๋ยวก็หมดแล้ว
งั้นให้ผมทำไงนั่งร้องเพลงมานะ
เรียกไปสวิตมากี่ครั้งแล้วฮะ
สาม
ไปไหนมาบ้างฮะ
ไปเยอะจัง
หาก็ไปนี่แหละลูเซิร์นอินเทอร์ลาเกนไปกับอาจารย์เซอร์แม็ก
อืม
แล้วก็ที่เที่ยวทั่วๆไปเซนต์มอริส
เซนต์มอริส เซนต์มอริสสวยถ้าเกิดไปเลือกได้เมืองเดียวเนี่ยเซนต์มอริสคราวหน้าก็หนีอาจารย์นี่
สวย
ก็ใช้ตั๋วเครื่องบินอาจารย์แล้วก็เลื่อนตั๋วแล้วก็บอกว่าพอดีมีธุระอะไรเงี้ยเรื่องอะไรแล้วก็ปล่อยอาจารย์กลับไป
คืออาจารย์ไหนหมายถึงว่านี่จะแนะนำให้ผมทำอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่เสร็จแล้วก็ให้น้อง
โทษนะฮะแล้วถ้าผมทำแบบนั้นผมจะกินจะอยู่ยังไงฮะ
มันก็ชวนน้องคนนี้ไงในก็ประหยัดค่าตั๋วไปกลับเราแล้วแล้วก็ชวนน้องคนดีกับภรรยามา บินมาแล้วก็เจอกันแล้วก็เที่ยวต่อได้อีก3-4 วันสบาย คือถ้าเกิดลงซูริกเนี่ยไปอะไรล่ะ ไป เซนต์มอริสแป๊บเดียวเองสวยมากหรือไม่อาจารย์คราวหลังก็ไปเซนต์มอริสเซนต์มอริสสวยเยอะจริงๆสวยกว่าลูเซิร์นเยอะ
น่าจะไปเมื่อคราวที่แล้วนะรอบที่แล้วที่ไปสวิส
มันต้องนั่ง
อิตาลีเยอรมันเอ้ยไปสวิสอิตาลีอ๋อนี่รอบนี้ผมข้ามไป
รถหรือนั่งอะไรไป ผมว่า
ติ่งเยอรมันนิดนึงเกาะไมเนา ไปอยู่ทางตอนใต้ของเยอรมันใกล้ๆกับพวก
ใช่เป็นที่ตั้งของอ่าวมะนิลา
มันจะใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่เหรอเกาะมินดาเนาเว้ยเกาะอะไร
อันนี้มันไมเนาไมเนา
อ๋อเหรอ
ไม่นะ
โอเค
มี
ไมเนา
เอาไม่เนาอ่ะ
ก็คือไปดูอาจารย์หมาชอบดูสวนดูดอกไม้ดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปเดินเล่นกัน
อืมอืม
ผมชอบดูกระเป๋า นาฬิกา เนี่ย
เฉยๆแล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกเฉยๆ
ผมไม่เฉยฮะ
คือถ้ามันมีแล้วมันไม่ได้มันก็ไม่ค่อยได้ใส่อะไรนะ
อืม
ไม่ก็ไม่ได้ซื้อไปดูรู้สึกที่มันคือคนเราเนี่ยมันต้องกิเลสเนี่ยมันกระตุ้นกิเลสนี่ยิ่งกว่าสมาธิคือปลงกับกิเลสเนี่ยกิเลสเนี่ยถ้าเกิดอยู่เฉยๆใช้ชีวิตเรียบๆเนี่ยมันจะหายไปซึ่งนั้นไม่ดีหรอก
แล้วก็ซื้อ ขาดแรงกระตุ้น
ใช่เพราะงั้นเราก็ต้องไปกระตุ้นเป็นระยะไม่มีอะไรก็ไปดูของแพงๆหรูๆมันจะกระตุ้นขึ้นมาวูบหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม เออรู้
แต่ว่าคราวที่แล้วที่เราคุยกันที่พูดถึง อันดอร่าเนี่ยนะ
นั่นแหละ
ผมก็ไปพูดเอาไปคุยกับทาง ไกด์ที่เขาแนะนำเขาบอกเออ เขาก็รู้จักเขา
ก็รู้จักแอนดอร่า
ก็ผ่านมาแต่เขาก็ถามอยู่นิดนึงว่า มันเข้าไปแล้วมันจะแท้ไหมวะ
แท้ร้านโรเล็กซ์แท้เลย
อืม
แท้แน่นอนรับประกันเพราะว่าเขาไม่ได้ขายร้านโรเล็กซ์ที่แอนดอร่านี่ใหญ่กว่าร้านโรเล็กซ์ในสวิสตั้ง 2-3 เท่า ใหญ่มือมาแล้วร้านโรเล็กซ์เนี่ยมันต้องมีเขียนสีเขียวใช่ไหมแล้วเขียนโรเล็กซ์ใช่ไหมคือไม่ใช่เป็นร้านซุ้มนาฬิกา
อืม
อืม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 
โรเล็กซ์อยู่ในร้านนาฬิกาไม่ใช่ไอ้นี
เป็น
่เขียนอย่างนั้นเลยแล้วคิดดูดิแอนโดล่ามันอยู่ในยูโรถ้าเกิดมันเป็นของปลอมมันไม่ใช่ในเมืองจีนด้วยมันก็โดนฟ้องไปตั้งนานแล้ว
มันอยู่ในหุบไง
ก็ต้องหาอ่ะ
ไม่มีใครมาตรวจไง
โอ้โห
มันคงไอ้ร้านยี่ห้อโรเล็กซ์มันคงไม่ยอมให้ใครมานั่งขายกันโจ้ง
คือจะบอกว่าเขาน่าสนใจมากถ้าคิดว่าจะไปซื้อสักสองเรือนเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะ
ก็เอามาเดี๋ยวเอาเงินมาดิบอกรุ่นมาแล้วก็เงินมาเดี๋ยวผมจัดให้
อืม
จะไปหรือว่า
คือผมถ้าเกิดผมได้คุ้มนี่ผมไปได้เลยเพราะผมถือเชงเก้นเข้าเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้ว
เชงเก้นอาจารย์กี่ปี
ก็เท่าอายุพาสปอร์ตตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเกือบ4 ปี
ฟ้าปกติปกติเขาให้กันได้ถึงยาวถึงอายุพาสปอร์ตเลยใช่ไหมนานสุดเนี่ยนะ
ก็ใช่ ใช่ก็เท่าอายุพาสปอร์ตนั่นก็คือนานสุดแล้วเพราะมานานกว่านั้นมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
แล้ว อเมริกา
อเมริกาก็ปกติได้10 ปี
มันก็เกินอายุพาสปอร์ต
ไม่แต่คุณต้องใช้ เหน็บพาสปอร์ตไง
หมายถึงว่าเล่มเก่า
เล่มเก่า
อืม
หมายถึงว่าถ้าบอกว่า10 ปีพาสปอร์ตเล่มนี้เหลืออีก3 ปีมันก็ไปต่อได้เล่มใหม่อีก7 ปีโอ้
แต่ปกติเนี่ย มันขึ้นออนไลน์อยู่แล้ว
อ๋อ
แค่พิมพ์เบอร์พาสปอร์ตมันก็ขึ้นแล้วแค่ปี๊บมันก็ขึ้นแล้วแล้วตกลงจะได้ดูไหมรูปถ้าไม่
อืมอืม อืม รูปพร้อมไหมบอย ฮัลโหล
ตอนนี้โปรดิวเซอร์เราได้อดตายไปแล้ว
ผมอุตส่าห์เอาช็อกโกแลตมาฝากเยอะมากนะฮะแต่ว่า
เฮ้ยบอลไม่ได้ก็เอารูปฝรั่งเศสมาดูก่อนเสียเวลา
ถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรฮะถ้าไม่พร้อมก็เอา
เอาผมบอกทีมฟุตบอลแก้เซ็งไปก่อนก็ได้
ที่เข้าแข่งขันยูโรในรอบนี้
ฝรั่งเศส อังกฤษนะฮะเช็คมีใครบ้าง เช็คมีปีเตอร์เช็ค ไอซ์แลนด์นี่ผมยังคิดภาพไม่ออกเฮ้ยช่างกล้องรู้มั้งไหมไอซ์แลนด์มีนักฟุตบอลชื่ออะไรบ้างวะ
คือหน้าตาอย่างนี้มันต้องเล่นบอลชัวร์
เดี๋ยวมันเล่นบอลอยู่แล้วดูวูบเดียวก็รู้เพียงแต่ว่า
ไม่
ไอ
เล่นบอลในที่นี้ไม่ใช่ออกกำลังนะ <laughs> เพราะดูทรงแล้วมันคงวิ่งไม่ไหว
เฮ้ยแต่ไอซ์แลนด์เนี่ย เอาแบบเลสเตอร์ไง1 ต่อ 5,000 เผื่อฟลุก
เออ
แทงมันเลย ดีแหละเราไม่สนับสนุนการพนันนะฮะ1 ต่อ 5,000 คิดเอาเองแล้วกัน ออสเตรีย
ไม่ไหวฮะ
มันนักเตะ ไอร์แลนด์เหนือ
ไม่เอาฮะ
โปรตุเกสมีไอ้โดไอ้คนอื่นมันก็งักกันหมดแล้วไม่เห็นมันค่อยมีตัวไหนที่มันเด่นๆเลย สเปนยังพอลุ้น
อืม
ตอเลสมันติดหรือเปล่า
ไม่ติด
อ๋อตอเลสไม่ติดเหรอ
ไม่มาไม่ได้มา
แล้วศูนย์หน้ามันคือชื่ออะไรครับเนี่ย
ตอเลสมาต้านี่ไม่ได้ติดมาในทีมด้วย
แล้วถ้าใครศูนย์หน้ามันชื่ออะไร
ศูนย์หน้ามันชื่ออะไรไม่รู้ชื่อแปลกๆทีมอื่นๆไม่ค่อย
สวิตเซอร์แลนด์นี่ไง
สวิต สวิตมีใครอ่ะ มีรู้จักไหมสวิต เอเดนฮาซานี่มันสวิตป่ะ
ไม่ฮาซาอยู่เบลเยียมผมนี่แหละทีมหลักผมนี่แหละเพราะผมเชียร์สเปอร์อิตาลีก็รู้เบลเยียมนี่แหละ
อ๋อเบลเยียมเบลเยียม
อืม
ผมไปเบลเยียมเต็มตัวมีกอมปานีกองหลัง แล้วก็
ไอ้พวกเต็งๆเงี้ยไม่ได้
กอมปานีซ้ายแฟนทองเก้นขวาอันเดอร์เลวกองกลางแม่งมีหมดเดมเบลงเดมเบเล่
พูดจาเพราะๆหน่อยฮะ
ศูนย์หน้า
จัดรายการ
คืออันนี้พูดเพราะแล้วศูนย์หน้าใครมีอาซามี
สาธารณะ
เบลเยียมที่เป็นทีมที่มีนักเตะฟุตบอลในอังกฤษอยู่มากที่สุดแล้วนะครับถ้า ยกสเปอร์ไปครึ่งทีมอะว่าง่าย
แล้วมีใครอีกเบลเยียมแล้วใคร
เวลนี่มีแกเรตเบลสุด love ผมที่ตอนนี้อพยพไปอยู่
วิ่งตัวเดียวเนี่ยนะฮะ
ก็เล่นอยู่กับแมดริดมันก็วิ่งอยู่ตัวเดียวคนอื่นไม่เห็นวิ่งตามมีเบลวิ่งหายไปไหนก็ไม่รู้อ๋อมีไอโดวิ่งตามไปคนนึง
โอเคแล้วใครอีกต่อไป
โรมาเนียเนี่ยผมยังคิดไม่ออกมันเป็นเตะชื่ออะไรวะ
จอร์จี้เปเปสคูอะไรใช่ไหม
ยังอยู่อีกเหรอ
โอ้โห
ผมว่าเขาเป็น
โค้ชไปแล้วมั้ง
แอลเบเนียอย่างเงี้ย เยอรมันเนี่ยมันคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ
อ่า
อาเบเนียนี่มันใช่ริยาดมาเรสอะไรนี่ป่ะ
อะไรประมาณนั้นนะ
ที่อยู่เลสเตอร์เนี่ยนะ
ใช่เหรอเฮ้ยมาเลสไนจีเรีย
อ๋อนั่นมันแอลจีเรีย แอลจีเรีย
แอลจีเรียไม่ใช่แอลเบเนียเยอรมันนะฮะเยอรมันนี่ก็รู้ๆอยู่นะฮะโปแลนด์รัสเซียสโลวาเกีย โครเอเชีย แล้วก็ตุรกี
อืม
นี่คือทีมที่เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโร
มีทีมที่ต้องเข้าเพลย์ออฟอีก4ทีมแต่ของผมอัปเดตหลังสุดตอนสิงหาคมปีที่แล้ว
อืม
เข้าใจใช่ไหมที่ผมพูด
โทรศัพท์ที่ใช้สัญญาณเน็ต
นี่ไงมาแล้วมา
อ๋อ โอเค อันนี้ยังอยู่ที่อินเทอร์ลาเคน นั่งรถม้าชมเมือง
ดีจัง
คนละ100 ฟรัง
บ้าแล้วม้ากินอะไรเป็นอาหารวะ
100 ฟรังวะ
ไอคนขับมันต่างหากมันกินแพง
หรือ
100 ฟันนี่
อ๋อไม่
ม้ากินหญ้า
มันสาม
เหมาไปทั้งคันเนี่ยน่าจะประมาณ400-500
อืม
มัน
400-500นี่เราคงพูดถึงเงินประมาณ 16,000 17,000นะ
ประมาณนั้นทำไมไม่เห็นจะเยอะตรงไหน
คือ 16,000 17,000นี่เราสามารถนั่งเครื่องบินไปชินจูกุได้นะไปกลับด้วย
ก็แล้วไงอ่ะ มันอารมณ์นั่งตามม้ามันอารมณ์นี้ป่ะ
ม้า มีปีกไหม
ก็แก๊กก็แก๊กไปเรื่อยๆเห็นไหม
มีอาหารเสริมไหม
นั่งลำปางก็ได้ก็แก๊กก็แก๊กอะ
นี่
นี่50 บาทได้ป่ะ
ที่ผมนั่งที่มันเจ๋งก็คือว่าเขาจะมีไม้อันหนึ่งเนี่ยต่อเป็นเหมือนฉลอมใช่ไหมไว้คอไว้ใกล้ๆกับก้นม้า
รอบเมือง อืม อ่า อ่าฮะ
ไว้ ลองขี้ม้าไปตลอดทาง
อ่าฮะ
ม้าเมืองไทยเขาใช้ถุงไม่เคยเห็นนะ
ถุงผูกเอาไว้
ถุงปุ๋ยด้วย
ถุงปุ๋ย
<laughs> ลอง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น คือคนขับก็จะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ม้ามันจะอึเขาจะจับโยกตลอดเวลา
อืม อ่าฮะ
ไอ้ของเรานี่ติดอยู่ตลอดเหมือนกับริดสีดวงติดก้นม้าไปรอบๆ
ก็ฟินดีนะใครมีโอกาสไปที่อินเตอร์ลาเคนก็
แล้วก็ไม่มีก็ไปลำปางก่อนได้แถมข้าวมันไก่ด้วย
ลอง
<laughs>
ข้าวมันไก่ลำปางอร่อย
มันร้อนอันนี้มันร้อน
แต่ที่เซอร์แบกม้ามันตัวใหญ่กว่านี้นะอาจารย์ตัว
มันขนฟูใช่ม้าตรงนี้เฮ้ยจริงๆม้าต้องอ้วนกว่านี้
เออ นั่นตัวใหญ่มากเลย
คราวหน้าไปต้องเลือกม้าอ้วน
อืม
เซอร์แมท
ใช่
เซอร์แมนม้าอ้วน
มันอยู่ใน
เซอร์แมนมันอยู่ในสวิต
สวิตใช่ไหมอ๋อไปมาแล้วที่ขึ้นเขาไอ้
ชีวิต อืม
แต่ที่
ทับเบโลนนั่นใช่ไหม
ใช่ถูกถ้าต่อ
ใช่
หมดละ
ให้รอแทบตายเพื่อดูไอ้ม้าตัวนี้ <laughs> โอเคเอาได้เลย
มันฟินหมดเวลาแล้วหมดเวลานะฮะ
แล้วเหลืออีก 2
อ่าฮะ
ก็อย่างที่บอกเรา
เอาหมดเวลาแล้วไหนเอายูโร2016ก็ค่อย
ยูโรก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าพอดีแข่งกันพอดี
แข่งมาดีเลย
อ่า
แล้วค่อยมาอัปเดตผลนะฮะก็อย่างที่บอกครับว่าเราทำรายการเนี่ย
ครับนะ
เราไม่ได้มีสปอนเซอร์นะฮะเรามีจังหวะเราก็ไปกันพี่เล็กไป
อืม
อาจารย์ธรไปผมไป
จังหวะเราเดือนละ2 ครั้งนะครับ
จังหวะ
จังหวะของเราที่คุณเมย์พูดเมื่อกี้เนี่ยเดือนละ2 ครั้งนะครับขอให้เข้าใจนะครับ
เราบันทึกเทปกันล่วงหน้านะฮะ ครั้งหนึ่งก็อย่างเนี้ยอย่างวันที่19พฤษภาเราก็บันทึกเทปของ อาทิตย์นี้แล้วก็ของอาทิตย์ถัดไปนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราคุยกันมันก็จะเป็นอัปเดตเฉพาะตอนที่เรานั่งจัดรายการกันอยู่ตรงนี้แต่ว่าเรื่องการท่องเที่ยวไม่มีเอาอยู่แล้วนะฮะส่วนใครที่อยากจะไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอย่างที่อาจารย์ธรเขียน
ไม่ตอนนี้ญี่ปุ่นยังไปไม่ได้ ครับใช่กระแสโกรธ
โกรธ
อ๋อ
ยังมีอยู่ บางทีต้องรอกระแสโกรธให้กลับกลายเป็นกระแส AV เหมือนเดิมก่อนแล้วก็เราก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
แต่ผมก็ไม่เคยโกรธอะไรเขานานขนาดนั้นนะ
ก็สัก3 วัน <laughs> อดทนไว้หน่อยฮะอยู่กันต่อไป
นะฮะอยากจะไปญี่ปุ่นอ่านหนังสือของอาจารย์ธรได้นะฮะ
เฮ้ยผมดูเห็นชัดเลยนะพูดนี่ไม่พูดเล่นนะฮะเพราะไลฟ์ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
friend ผมเนี่ยไปญี่ปุ่นเพียบนะฮะ
อืม
เริ่มเมื่อก่อนแข่งเนี่ยไลฟ์เนี่ย มันระดับร้อยไม่ใช่ผมนะฮะ friend ผมเนี่ยระดับร้อยตลอด แล้วพอปุ๊บแข่งปุ๊บกลับมาตอนนี้เนี่ยไลฟ์ไม่ถึง20แล้ว 3-4 คนด้วยนะไม่ใช่คนเดียว
เรื่อง เกี่ยวกับญี่ปุ่น
ไม่คือเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ไงแล้วเขาก็ถ่ายรูป
อ๋
อืม
ก่อนหน้านี้ไลค์ไม่ขนาดร้อยบางคนก็ร้อยกว่าแต่ตอนนี้ต่ำเตี้ยหรือ20หายไป5
อ
เท่าอ่ะ
แต่ก็ดีนะมันก็อาจจะเป็น จังหวะที่ทำให้เราสามารถไปเที่ยวญี่ปุ่นโดยที่ไม่เจอคนไทยเยอะสักเท่าไหร่
ไม่ก็ยังไปอยู่ไงแต่จะอัพเฟซ
อืม
อย่างผมเนี่ยผมดันเขียนเรื่องหนูดาวในเที่ยวกับธรกำลังเที่ยวนาโกย่าสนุกมากเลยตอนนี้กำลังคิดอยู่จะทำไงดี
ไม่เกี่ยวกันหรอกฮะมันก็แค่ การแข่งขันมันก็เป็นอย่างนั้นเผลอๆเดี๋ยว
ก็ใช่
ทีมไทยอาจจะได้รับเชิญให้เข้าไปแข่งอีกรอบนึงก็ได้
ใครเชิญวะ
ทีมพิเศษอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ไม่มีหรอก
นะเดี๋ยวค่อยดู
ไม่มีทาง
<laughs> แต่อย่างที่บอกฮะว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่านหนังสือของอาจารย์ธรก็ได้นะฮะเขียนออกมา3 เล่ม
เราไปสวิสกันมาตลอดนะทำไมพี่ต้องไปเที่ยวญี่ปุ่นหนังสือสวิสผมก็มีก็มัน
อย่าเบรกสิเว้ย
เออ
ไม่มีเหตุผลเพียบเลย
เรื่องอะไร
สาวแก้มแดงก็สวิสเส้นทางสายน้ำแข็งก็สวิสลูเซิร์นอะไรที่ดูมาทั้งหมดนี่ก็สวิส
มีโชว์สักเล่มไหม
ก็ญี่ปุ่นมีโชว์แบบก็ไม่มีเหมือนกันไปสวิสนะครับ
ไปถามกัน
ไปยุโรปไปสวิตไปเยอรมัน
อืม
มีหมด
เยอรมันเรื่องอะไรนะ
ตามรอยทางรักไอ้2เล่มกำลังเขียนเล่ม3อยู่
อืม
เดี๋ยวต้องขึ้นไปเบิก2เล่มนู่นหน่อยเพราะว่าเตรียมเล็งไปเยอรมันอยู่
คือตอนนี้ใกล้จะจบแล้วเพียงแต่ว่าจะรอให้อุณหภูมิเหลือ20แล้วจะเขียนต่อ
โอเคนะฮะไปดูกันได้ใครอยากจะไปเที่ยวไหนอาจารย์ธรไปเขียนไว้รอบโลกแอฟริกาก็มีนะฮะ ศรีลังกาก็ยังมี
นี่หมดละ
พม่าก็มีนะฮะ
ครับ
ทั่วโลกอยากจะไปเที่ยวที่ไหนลองไปอ่านเป็นข้อมูลกันก่อนนะฮะนี่คือเรื่องราวของเที่ยวกับธรประจำวันนี้ครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/ เที่ยวกับธรหรือถ้าสนใจเกี่ยวกับหนังสือเข้าไปที่ facebook.com/ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ส่วนใครที่เป็นแฟนประจำดร.ธรและอยากจะรู้ว่าช่วงนี้อาจารย์ธรทำงานอะไร ทำมาหากินอะไรเนี่ยนะ <laughs> ก็เข้าไปที่เฟซอาจารย์ธรได้
ไม่มีเลยมีแต่เรื่องปะการังเบื่อจะตายอยู่แล้ว
THON ธร
วัน นั้นถ่ายรูปไปจิบค็อกเทล มีหลังไมค์มา 5-6 สาย บอกอย่าทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชน
ว่า
<laughs> ผมมึนงงว่าเฮ้ยนี่มันเฟซบุ๊กส่วนตัวแต่ไม่เป็นไรครับผมก็จะพยายามไม่ถ่ายรูปแอลกอฮอล์ลงเฟซผมแล้วกันนะครับอีกหน่อยต้องเปิดเฟซใหม่นะ
หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยน้องบอยช่างเทคนิคด้านซาวด์ด้านภาพนะแล้วก็น้องจากสถาบันราชภัฏ
บ้านสมเด็จ
อืม
บ้านสมเด็จ
ที่มาฝึกงานกันโดยที่ไม่มีคนฝึก เพราะว่าทั้ง3คนนี้เป็นคนเด็กฝึกเป็นคนฝึกงานหมด
คือ เข้ามาแล้วก็อยากจะฝึกตรงไหนก็ฝึกไปเลยอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> เลือกได้ตามใจชอบอืม
อยากจะทำอะไรก็ไปทำ
ก็นี่ เด็กฝึกงานที่อื่นเนี่ยนะอย่างมากก็ได้เก็บ
ชกไม่มีโอกาสจับกล้องนะจะบอกให้
ถือน้ำไม่มีมีนี่รายเดียว
จับกล้อง ถ่ายเอกสารตอนผมเริ่มทำงานนี่ผมได้แค่ถ่ายเอกสารแล้วก็วิ่งซื้อโอเลี้ยงจะเป็นส่วนใหญ่
ใช่เนี่ยมีที่ไหนเนี่ย
เนี่ย
อืม
คุ้มเลยแล้วรายการของจริงด้วย
เอากลับบ้านยังไม่มีใครรู้เลยกล้องเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยบ้าเกิน
มันก็เขินเหมือนกันว่างๆเอามอนิเตอร์2ตัวที่ไปทีเบื่อมาก
ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันเอาไปมันต้องเอาไปซ่อมนะฮะดูอะไรที่มันมีค่ากระติกน้ำนี่ก็ได้นะดูจะมีค่าที่สุดนะตอนนี้
โหดจริง
เอาละครับหมดเวลาแล้วขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสัปดาห์หน้าบ่าย 2วันอาทิตย์เจอกันใหม่นะครับวันนี้เราทั้งหมดลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ <laughs>